เออเออเออเอย อันแรงใดในเล่าในโลกา จะสู้แข่งแรงศรัทธา หาไม่ได้ เมื่อแสงทองแห่งธรรมส่องนำใจ ความยิ่งใหญ่ในพุทธา จึงเจิดจ้า บารมีณเขตข้ามน้ำเมืองของเรื่องราว ถิ่นอำเภอสอยดาว ที่กล่าวนี้ เหมือนว่าแดนสวรรค์ จันทบุรี อัญมณีเคียงคู่ บูรพา หนึ่งพุทธสถานตระการสม สมเด็จองค์ปฐม พระศาสนา สง่านามงามพิสุทธิ์พุทธเมตตา ปานวิมุตติสุดพันนา ชนะมาร ทั้งรูปองค์บรรจงสร้างอย่างมีศีล ด้วยพลอยนินรัตนา น่ากล่าวขาน จรดรอบสูงใหญ่ใน ประมาณ จากองค์ฐานได้ความ23 วา ทั้งลักษณะหน้าตัก งามหนักหนา14 วาสมองค์ ทรงเป็นทาน ด้วยบุญญาบารมี พระอาจารย์ ผู้ประสานศรัทธา มหาชน หลวงพ่อทาสอธิปัญโย ผู้สืบสาน เทพประทานอาราม งามมักพล ได้ร้อยจิตรวมใจ ไทยทุกคน ก่อกุศลถวายต่อพ่อแผ่นดิน ทั้งประกาศเกียรติคุณพระศาสนา ไทยทวนนาน้อมใจ ใฝ่ทวิน ในเจ็ดรอบอันชอบธรรมพระภูมินทร์ ครองแผ่นดินสง่าองค์ทรงพระเจริญ ทั้งทวยเทพเทวา ทั่วฟ้ากว้าง พร้อมเปิดทางโดยพลัน พาสรรเสริญ ให้ทุกการโอบเอื้อได้เชื้อเชิญ ความจำเริญนำพา ทั่วนาคร เป็นมิ่งเมืองเรื่องนาม งามศรัทธา จรดฟ้าธรณินถิ่นเขตคอน ให้วิมุตติแห่งพุทธา สถาพร เป็นนิวรณ์ในมรรคผล ทุกคน เอ่ย